Robinhood นะครับ ซ่อนอะไรก็ปิดไม่มิดนะครับ ฉะนั้น Robinhood เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่จะระเบิดเหรียญมีมอย่าง Dogecoin แล้วก็ Shiba และอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหรียญอื่นๆด้วย วันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Robinhood ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Robinhood เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะว่า Robinhood เนี่ยเรื่องของคริปโตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของการซื้อขายตราสารอนุพันธ์พวกนี้นะครับ กับข่าวที่ออกมาสวนทางเลยนะ กับเรื่องของ Robinhood เนี่ยซึ่งน่าสนใจนะครับ ว่า Robinhood เนี่ยอาจจะเป็นอีกตัวที่ผลักแล้วก็ขับเคลื่อนตลาดในช่วงนี้นะครับ น่าจะเป็นพวกเหรียญมีมอย่าง Dogecoin แล้วก็ Shiba และในอนาคตมีเหรียญไหนบ้างที่ผมอยากให้ Robinhood list เหรียญนะครับ แล้วเขาน่าจะต้องรับแหละ เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวเพิ่ม Market Cap ของ Robinhood หรือเพิ่ม Cash Flow ของ Robinhood อย่างมากเลยนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ Robinhood นะ มีอยู่ 2 ข่าวใหญ่ๆนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมก็ได้ตามข่าวเรื่องของอันแรกคือ แซมแบงค์แมนไฟนะครับ ได้ทำการเข้าหรือขึ้นศาลนะครับ แล้ว Robinhood ก็โชคร้ายไปด้วยนะครับ ก็คือว่าโดนยึดทรัพย์นะครับ เพราะว่าทาง FTX เนี่ย แซมได้ไปซื้อหุ้นของ Robinhood ไว้นะครับ แล้วศาลก็ยึดหุ้นของ Robinhood นะครับ แล้วตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับหุ้นของ Robinhood ว่าจะทำยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าศาลยึดทำไม แล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรเราไม่รู้นะครับ แต่น่าจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องทางการเงินเกี่ยวกับคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมยังหาข้อสรุปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวฝัดอันแรกที่เกิดขึ้นตอนเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์นะครับ นั่นก็คือมีอยู่2ข่าวด้วยกันคือซิกลูนะครับ ที่เป็นกระดานเทรดของในอังกฤษนะครับซิกลูเนี่ยเคยมีข่าวกับ Robinhood เมื่อประมาณกลางปี 2022 ซึ่ง Robinhood เนี่ยจะทำการซื้อซิกลูนะครับ เพื่อจะเอา SHIBA INU เนี่ย ไปถ่ายทอดตลาดแล้วกัน หรือเพิ่ม Market Cap หรือเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ผ่านกระดานซิกลู ในประเทศอังกฤษ นะครับ ซึ่งตอนนั้นคนก็กล่าวกันว่าต้องเป็น Dogecoin กับชิบะแน่ ที่ Robinhood จะต้องทำการตลาดในอังกฤษ นะครับ ซึ่งซิกลูเนี่ย ก็ตอนนี้คือปิดดีล นะครับ คือไม่ได้ดีล นะครับดีลเป็นหมันไปแล้ว แล้วก็เป็นโมฆะด้วย อันนี้คือข่าวแรก กับข่าวที่2คือเรื่องของ Twitter กับ Elon Musk นะครับ Twitter กับ Robinhood ซึ่งตอนนี้คุณวอลลาร์ดที่เป็น CEO ของ Robinhood ก็ไม่ได้ มีท่าทีนะครับที่จะเป็น partnership กับ Twitter อันนี้ก็เป็นข่าว FUD อีกแล้วที่จะเกิดขึ้น และผมเชื่อเลยนะครับว่า Robinhood เนี่ย เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ จะเป็นตัวระเบิดราคาของเหรียญเล็กๆ อาจจะเป็น Solana นะครับ เพราะมีการ list เหรียญควบคู่กับชิบะ Solana 1 ชิบะ1นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญอื่นๆที่ผมจะไปพูดท้ายคลิปละกัน Robinhood นะครับ ตอนนี้ผมขออ่านตรงนี้ละกัน เขาได้รายงานปริมาณการซื้อขายของคริปโตเคอเรนซีมีการเพิ่มขึ้นถึง 95% นะครับ ในเดือนมกราคมเป็น 3.7 พันล้านดอลลาร์ในเดือนก่อนหน้านั้น นะครับ เนื่องจาก Robinhood เนี่ยตอนนี้ เตรียมแล้วที่จะทำ DApp นะครับ ซึ่ง DApp ของ Robinhood ก็คือจะเป็น ERC 20 นะครับ ของ เครือข่ายของ Ethereum เลย ฉะนั้น ERC 20 เนี่ยจะเป็นเหรียญเครือข่ายของ Ethereum จริง แต่เครือข่ายเนี่ยจะไม่ใช้ ของ Ethereum จะใช้ของ Polygon นะครับ อันเนี้ย คนก็กล่าวกันใหญ่นะครับว่า เฮ้ย จุดเนี้ย ถ้าเกิด คุณได้สัญญาณของ Polygon เนี่ย ค่าธรรมเนียมมันจะถูกลง นะครับ แล้วมันจะแบ่งเบาในฐานะเป็น layer ที่ 2 ของ Ethereum ได้ ตอนนี้มีนักพัฒนาถึง 500 คน นะครับ แล้วก็คนที่เป็นพนักงานประจำประมาณ 150 คนในการพัฒนาตัวของโปรเจกต์ของ Polygon อยู่ตอนนี้ นะครับ ฉะนั้นผมติดตามข่าว Polygon มากเลย ไปตามช่อง 3 ได้นะครับ แต่ผมจะเจาะในเรื่องของเหรียญ Polydoge มากกว่านะครับ เพราะว่าฐานแฟนของผมเป็นเหรียญเล็ก นะครับ Polygon หลายคนก็สนใจแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ใส่ความตั้งใจที่คุณจะรวยกับ Polygon มากเท่าไหร่ มากกว่า Polydoge ถูกไหมนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ Polygon เนี่ย ก็เป็น chain อะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่ Ethereum อ่ะวาฬ Ethereum เขาวางไว้แล้วว่า มันจะเป็นการระเบิดราคาระยะกลางระยะยาว เพราะในเหรียญของ Matic หรือ chain ของ Polygon เนี่ย มีพวก กองทุนนะครับ บางกองทุนในอเมริกาสนใจมาก นะครับ ฉะนั้นผมบอกความเชื่อมโยงของตรงนี้ ในตัวข่าวเนี่ย ซึ่งผมบอกเลยนะว่า Robinhood เนี่ยอาจเป็นตัว ทำให้ตลาดคริปโต มี moment อะไรบางอย่างที่ดีกับเหรียญทางสายของ Ethereum ก็ได้ นะครับ รวมถึง Ethereum กำลังมี Shanghai Hard Fork นะครับ ซึ่งจะเป็นการ เอาไอเหรียญนะที่อยู่ในบล็อกเชนต่างๆ หลุดออกมาจากตัวบล็อกเชนนะครับ เหรียญจะเป็นจำนวนมาก สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือว่ากลัวว่าวาฬเนี่ยจะทำการเทขาย Ethereum นะครับ Ethereum ถึงราคาไม่ไปเลยเพราะมันใกล้ Shanghai Hard Fork แล้ว นะครับ ฉะนั้น ส่วนตัวผมเชื่อว่า วาฬน่ะตัวใหญ่จะซื้อนะครับ วาฬถึงได้ใช้ ไอ้ข่าวของ Kraken นะครับแล้วก็ Coinbase นะในการตีรวนเรื่องเกี่ยวกับเหรียญของ Ethereum นะครับ โดยเฉพาะผู้ค้าขนาดกลางกับขนาดเล็ก แต่ผู้ค้ารายใหญ่อย่างพวก Morgan Stanley JP Morgan Goldman Sachs SEC ไม่แตะเลย นะครับ หมายถึง การบริการพวกการ stake พวกนี้ คือให้รายใหญ่ นะครับ หมายความว่า Ethereum อ่ะถ้าเกิด Shanghai Hard Fork ครั้งนี้ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่ารายใหญ่ จะได้ประโยชน์ แต่รายย่อยกับรายเล็กไม่ได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่า ค่าธรรมเนียมเนี่ยหรือดอกเบี้ยเนี่ยจะต้องถูกควบคุม นะครับ ฉะนั้น เรื่องของ SEC เนี่ย นะครับที่มีปัญหากับ Kraken เนี่ย ผมมองเลยนะโหนี่คือ เกมกดชั้นดีเลยนะครับ เกมวางแผนเกมหมากรุกชั้นดีเลย นะครับ หลายคนไปมองเรื่องของ ราคาของคริปโตจะมีปัญหาหรือเปล่าในขณะนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองไปไกลกันกว่านั้น นะครับ แล้วหลายคนผมก็เชื่อว่า ถ้าได้ตาม Ethereum จริงๆ ก็น่าจะมองไปไกลเหมือนกันนะครับ ว่ามันอาจจะมีผลต่อ Ethereum และ Ethereum จะเป็นตัวพลิกตลาดพอสมควรเลยในเดือนมีนาคม ช่วงนี้ราคาของ Ethereum ไม่ได้ขยับขึ้นไปเหนือ 1,800 ดอลลาร์เลย ถูกไหมนะครับ แปลว่าเกิดการเก็งกำไร ราคาก็ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ หลายคนก็บอกเอ้ยพี่ Luna Classic ก็ราคาไม่ขยับนะครับ มันเป็นหมดอะไรที่มันเกี่ยวกับ chain Ethereum โดน freeze ไว้หมด นะครับ ฉะนั้นผมมองเกมตรงนี้นะครับว่า Robinhood เนี่ยก็จะเป็นหมากตัวหนึ่งแหละ ที่ FTX เนี่ย กับ ทางวานเนี่ยเขาวางแผนกันไว้ นะครับซึ่ง อันนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดแหละ อะไรมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องอะไร 100% แต่ ลองพิจารณาดูว่า เหตุผลน่ะมันพอเป็นไปได้ไหมนะครับก็ไม่ได้ถูกทุกอย่าง อ่ะเรามาพูดตรงนี้ต่อนะครับเขาบอกว่าปริมาณการซื้อขาย นะครับตามสัญญาคือ National Trading Volume นะครับ Volume นะ ก็ซึ่ง เป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะครับของรายรับจากการทำธุรกรรมสูงขึ้นในเดือนมกราคม สำหรับเรื่องของตราสารทุนออปชั่นนะครับ และคริปโตตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2565 ตราสารทุนมีมูลค่าประมาณ 46,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 19% และสัญญาณออปชั่นอยู่ที่ 82.9 ล้านเพิ่มขึ้น 10% บริษัท กล่าว ในเรื่องนี้นะครับของ Robinhood เอง ฉะนั้นผู้ใช้รายเดือนอย่าง MAU เนี่ยณสิ้นเดือนมกราคมอยู่ที่ 12 ล้านรายนะครับเพิ่มขึ้น 600,000 รายจากเดือนธันวาคมสินทรัพย์ภายใต้การดูแลของ AUC นะครับก็สิ้นเดือนมกราอยู่ที่ 74.7 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 20% ในเดือนธันวาคมหุ้น เกือบ 6% เมื่อปิดนะครับตรงนี้เขาก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า เราเห็นแล้วว่า Robinhood มีแรงนะครับของคริปโตเนี่ย คือมีคนซื้อเยอะ อ่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ เขาว่ากันในข่าวนี้แต่ผมเอาข่าวหลายข่าวมาเชื่อมกันนะครับเพื่อจะทำให้เห็นว่า ตอนนี้คริปโตจะกำลังกลับมาบ้างแต่ผมไม่รู้นะ ว่าในปี 2022 เนี่ย บิตคอยน์จะทำราคาได้สูงสุดเท่าไหร่ แต่กรณีที่ ถ้า ดอลลาร์มันมีปัญหาจริงๆแล้วเกิด recession จริงๆก็ต้องตัวใครตัวมันครับ ตัวใครตัวมันหมายถึงคุณหอบเงินหนีได้เลย <laughs> หมายถึงคุณรับทรัพย์ไปเต็มๆนะครับเพราะว่าคริปโตมันจะระเบิด เห็นไหมอย่างจอร์จโซรอสนะ ข้อมูลที่ผมให้ในช่องที่2อ่ะ นะครับเขาก็พูดถึง โซรอสใช้วิธีการนะครับในการซื้อหุ้นคริปโตต่างๆซื้อผ่านกองทุนซื้อผ่านอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วมันมีข้อมูลของ MicroStrategy นะครับที่ผมทำในคลิปนั้นก็น่าสนใจคือตอนนี้วานกำลังซื้อ เพราะว่า เขาไม่ได้กลัว Non-Farm นะ Non-Farm เป็นแค่การเก็งกำไรแต่เขากลัวเรื่องของ CPI นะครับซึ่ง CPI เนี่ย ทำให้กระดานเขียว เป็นเพราะว่า CPI มันไม่ได้รวมน้ำมัน พลังงานอาหาร นะครับฉะนั้นพลังงาน สูงขึ้น นะครับซึ่งทาง Federal Reserve เขาไม่ได้รวมอาหารกับน้ำมันอยู่แล้ว เพราะมันเป็นกลไกในการใช้เพื่อจะใช้ในการเก็งกำไรนะครับเขาก็จะแยกออกจากกันเพื่อเป็นตัวดูนะครับ ของหวานนะครับว่า ไอ้ตอนนี้ ถ้าตัวเลขเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจะเลี่ยงไปทางไหนได้บ้าง นะครับ คือเหมือนการลงทุนเนี่ย เขาใช้เลขอะไรหลอกตาคุณนะครับแต่พฤติกรรมของวานมันก็บอกอยู่แล้วว่าเขาสนใจในข้อมูลอะไร นะครับเราไปสนใจค่า CPI นะครับที่จะเกิดขึ้น ดีกว่าคาดเกินกว่าคาดหรือดีหรือ perfect กว่าคาดนะครับแล้วอย่าง non-farm เราไปสนใจเลขที่ก็รู้แหละว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่เลขบางอย่างมันแฝงอะไรเอาไว้ ที่น่าสนใจนะครับฉะนั้น เราก็กล่าวกันในเรื่องของคริปโตเนี่ยแหละนะครับว่าปีนี้ Robinhood น่าจะเป็นหนึ่ง ในตัวขับเคลื่อนใน chain ของสายของ Ethereum เลย น่าสนใจนะครับว่า Robinhood เนี่ยอาจจะเป็นตัวปั่น ราคาของเหรียญ หลายๆเหรียญที่จะเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือ ผมขอไพ่นะครับ Luna Classic นะครับ Luna Classic นะ อาจจะมี Floki หรือ BABYDOGE เข้ามาก็ได้นะครับในการ list เหรียญในปีนี้นะครับเราดูต่อไปว่า Robinhood จะ list เหรียญอะไรเพิ่มที่เป็นเหรียญมีมที่เป็นขวัญใจของคุณ Luna Classic BABYDOGE Floki นะครับเหรียญหลักๆพวกนี้ ขอแค่นี้พอแล้ว ข่าวนี้นะครับต้องติดตามด้วยกันนะเพราะว่าข่าวของ Robinhood ก็มีพูดถึง เรื่องของ Luna Classic เหมือนกันตอนเดือนธันวาใช่ไหม บอก list เลยครับ Coinbase Robinhood นะครับ แต่ ผลโพลเนี่ยคนสนใจ Coinbase มากกว่า ไม่ได้สนใจ Robinhood เพราะว่า Robinhood ไม่สามารถปลุกเสกชิบะได้ ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงสงคราม นะครับตอนปี 2021 มันปลุกปั่นดอสได้นะครับตอนนี้ Robinhood ถือดอสต้อง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 30% ในอุปทานทั้งหมด นี่ยังไม่รวมชิบะนะที่ มีการช้อนตั้งแต่ปีที่แล้วในช่วงที่มีการ list นะครับ ก็ ใช้ชื่อกระเป๋าเนี่ยนะครับบูวาน0073เนี่ยนะครับตระกูลบูวานเนี่ยน่าสนใจ นะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับข้องกับ Robinhood หรือไม่เกี่ยวก็ได้ นะครับแต่ช่วงนี้มีการเก็บเพิ่มอีก นะครับเหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่างก็น่าจะเป็น เรื่องของตัวของ เว็บ 3.0 เนี่ยหรือ DApp นะครับที่จะเกิดขึ้น เพราะ Robinhood เนี่ยเขากำลังที่จะเข้าไปสู่แพลตฟอร์มบางอย่างที่เอื้อผลประโยชน์ต่อ Ethereum ใน chain ของ Ethereum โดยเฉพาะ แล้วก็ของ Polygon ของ Shiba นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า เหรียญไหนจะ lucky นะครับ มันจะโชคดีนะ list บนกระดาน Robinhood นะครับ เราก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่าการขับเคลื่อนของ Robinhood มันเป็นยังไงบ้าง เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญ นะครับ นั่นก็คือหลายกลุ่ม เรามีกลุ่มชิบะกับ Dogecoin ด้วย อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า ชิบะกับ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กิจกรรมสำหรับกระดาน Bitget นะครับ ก็มี เปิดให้สำหรับ คนที่อยู่ทางฝั่งของ Southeast Asia นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับ คือการหมุนวงล้อและรับรางวัลใหญ่ได้เลย เวลานะครับ คือเริ่มต้นคือ 31 มกราคม นะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ถึงประมาณ 28 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 59 ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ ผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปถ้าสนใจนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นกงล้อนะ คือคุณเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ แล้วพอเวลาร่วมกิจกรรมล้อมันก็จะหมุนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้เหรียญ ประเภทไหน ก็จะมี USDT นะครับ มีเหรียญ ของ Bitget ด้วยนะครับ มีเหรียญ น่าจะเป็นของ Bitcoin ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืม Bitget นะครับ Bitget คือที่ที่มี Copy Trade และมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งเป็นกระดานที่ผมว่า อีกหน่อยจะติดระดับ tier 1แน่นอน